สวัสดีวันมาฆชาบู อืม วันมาฆบูชานะครับ วันนี้อากาศร้อนมากๆ มันฝนจะตก แต่ก็ไม่ตก วันนี้พระจันทร์เต็มดวง ดวงใหญ่เท่าโด้ง ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาอยู่บนจุดศูนย์กลางของโลกแล้ว วันนี้เป็นวันที่พระสงฆ์มารวมตัวกัน หนึ่งพันสองร้อย กว่ากว่ารูป รูปเยอะชิบหาย ตั้ง หนึ่งพันสองร้อย กว่ารูป โอเค จะไปอาบน้ำก่อนแล้วนะ เพราะอากาศร้อน อาบน้ำแล้วก็จะนอน แต่พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้า แล้วก็ต้องไปทำงานต่อ ชีวิต อ๋อ ชีวิต นี่ก็ผ่านมากลางเดือนแล้ว อืม โอเค Goodbye สวัสดีครับ